สวัสดีค่ะ ตอนนี้พวกเราก็กำลังรออิสานฮอลแลนด์นะคะ อีกไม่นานก็จะมาถึงนะคะ ตอนนี้ก็เตรียมตุ๊กตาให้น้องคนละตัว <laughs> อันนี้ยังเนี่ยเนี่ย
Mein Hals.
หวก <laughs> อันนี้เป็นคนเลือกนะ เพราะมันเป็นลายทหาร ส่วน ของน้องลิซ่า
Nej, det var dig, der vælgede det, mor.
นี่ไงของน้องลิซ่า น่ารักเหมือนลิซ่าเลย น้องเฟียต้องให้น้องนะลูก โอเค เฟียเขินเฟียอายนิดหน่อย ไม่เคยเห็นลิซ่ามาก่อนเนาะ เดี๋ยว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  เฟียอีก
Jeg mener det.
Ja, det er dig, der skal holde.
Fuck, den er
Er det det nu? มาถึงแล้ว มาแล้ว อาฮะ อันนั้นก็ทาย
Hun tager video.
คุณชาสวิดีโอ
ค่ะ ในที่สุดก็เจอกันแล้วนะคะ รอคอยกันมานานมากกว่าจะได้เจอ ลิซ่าน่ารักมากๆ พี่น้องจ๋า น่ารักแล้วก็เก่งมากนะคะ ไม่เขินไม่อายเลยนะคะ ไม่เคยเจอป้ามนมาก่อน แต่วิ่งมาหาแบบไม่เคอะเขินเลยน่ารักมากจ้า ลิซ่า ขอกอดนานๆหน่อยนะคะ ลิซ่าจ๋า สองสาวก็มีของต้อนรับก็คือตุ๊กตาให้น้องคนละตัวนะคะ เคอะเขินกันนิดหน่อยค่ะ ลูกัสนี่คือโตเป็นหนุ่มมากนะคะ ครั้งที่สามแล้วนะคะ ที่ลูกัสมาที่บ้านป้านะคะ แต่ถ้าถามลูกัส ลูกัสจะบอกว่าลูกัสไม่เคยมานะคะ เพราะว่าตอนนั้นยังเด็กอยู่จำไม่ได้นะคะ พอมาถึงก็จะขนหินกลับบ้านจ้า ลูกัสประทับใจก้อนหินบ้านป้ามนมากๆเลย <laughs> เป็นตาอยากหัวคืออย่างนี้พี่น้องก้อนใหญ่ๆก็สิเอากลับบ้านจ้า ส่วนพ่อเอ็ดดี้ก็ยังหล่อหุ่นดีเหมือนเดิมนะคะ คนอะไรขายาวๆ <laughs> ดูไม่แก่ขึ้นเลยเอ็ดดี้
หัวตาเจียวเจียวมาแล้ว ไก่ ฮะ เนี่ยลิซ่าดูไก่ ป๊อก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 
Kipje? Doe een kipje.
ป๊อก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 
Doe de kip.
<laughs> อื ม
Nee, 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 nee. No, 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 no.
อืมแอนย่าพาน้องไปเก็บไข่ค่ะ
Lucas,
ไปไป
Lucas, you have enough pleisters.
<laughs>
ตอนนี้ลิซ่ามา
ลูคัส come เก็บไข่
ไก่ได้นมแล้ว
Hij doet niks, papa is een grapje maken.
<laughs>
ไก่กินใบไม้เหรอลูกไก่กินผักนะ
ไหนลูกไข่อยู่ไหนอ่ะ เนี่ยลูคัสเห็นไหมน่ะ มีไข่ไหมโอ้มีไข่เยอะเลย ระวังนะลูกนะ มีไข่หกอุ้ยลูคัสได้ได้ได้ still lonely stop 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 yeah มีขนมมาให้เยอะเลยเด็กๆชอบ
เอาขนมมาฝากหลานๆนะคะ
ขนมถูกใจมาก
นู่นขนมอยู่นู่น ก็มีเยลลี่
อุ๊ยอันนี้อะไรนี่ อันนี้ของแม่เหรอเนี่ย
อันนี้คือของแม่สองขวดของยายบัวสองขวด
เอ้ย ขอบคุณค่ะ <laughs> ขาดบ่ได้ อันนี้ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้นะจ้าปลาแดกยี่ไซกับขาดบ่ได้เลย
อุ้ยคือขวดงามแท้ว่ะ
ซื้อไม้ล้อมาให้พยาน้ำ
เนาะฟายาชอบกิน
เห็นเห็นได้ได้ยินข่าวว่าชอบ
ฟายาฟายาชอบมาก
ชอบกินอะไรโกโก้เหรออันนี้เม็ดไข่มุกเดี๋ยวห้องสิส่งกินได้ไรเบิร์ด
โกโก้ <laughs> อันนั้นก็เป็นเหมือนปีโป้อะอันเนี้ย
อันนี้ อันนี้อร่อยอันเนี้ย
อ๋อ ขนม
ขนมเหมือนบ้านเรา
เนี่ย
นี่ก็คือเป็นเป็นขนมจีน อันนี้ต้องแช่ตู้เย็นแช่เป็น
<laughs> ไอ้ล่ะเอกนาขอบคุณค่ะดิ
อันนี้ก็คือเป็นของแบบ เอออันนี้เป็นของแห้งแล้วนี่
อ่าฮะ
เออ
โอเค
เป็นแบบนี้ก็ได้บ่รู้ปะ
ยังไง
อันนี้ อันนี้ อันนี้คือมันสิ
เออแม่ เออเออ
หรือสิเอาแบบใดเขียนแบบ
เออประมาณนี้
Fryseren eller køleskabet?
อันนี้ต้องเอาไปใส่อะไรมุ
ไปใส่ในช่อง
พริก
ช่องฟิต
ช่องฟรีซัม
ไอซ์ เหมือนช่องช่องที่แช่ไอติม
อันนี้ก็เป็นของฝากของฟายานี่ถูกใจมากเลยนะคะ เป็นอีหยังเครื่องแต่ง
แต่งเครื่องสำอางเล็กน้อย
แต่งองค์ทรงเครื่อง
อันนี้เดี๋ยว อันนี้ฟายาเอาไปแช่ก่อนนะลูกนะ เอาไปแช่
ก็จะมีอันนี้ด้วย
มันมันมันแกะบ่ได้ดิมัน
ฟายา
มันมัน
du skal lige fryser først.
ถ้าแกะคือมันเป็น น้ำ
Det er bare vand. Nej, ikke nu, lu.
เอาแกะเอากัดลองชิมมันก็ได้มั้ย
แล้วก็อันนี้คืออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ แล้วก็จะมีของฝากมาให้พี่ด้วย เป็นเสือแมันบ่ที่ใส่ถุงมะยางดีใช่ปะ อีหยังอะ
มัน มันผุ่งใส่ปากมันต้องเป่าดูด
ว้าว
เดี๋ยวจ้า
เป็นเสื้อนะคะน้องสาวซื้อมาฝากจ้ะพี่น้อง
อร่อยไหม ไปไปดูซิไปดูซิ
ถือส้มคักละบะที่นี่
เออม้วนอันน่ะ
ปิดพุงพร้อม
ก็คือแบบมันมันแบบว่าผูกเอว
เนี่ย
มันสมมติว่ามันรวมๆก็คือผูกยุ่มไว้อะนะ
เนี่ย มัวปิดพุงพร้อมนี่แหละแนวมัก
นี่แหละฉันก็ซื้อแต่ชุดแบบนี้แหละเจ้าของใส่กัน
แล้วอันนี้ของใคร
มันสิได้ปีนพุง
อันนี้ของใคร
อันนี้ของลิไอ พี่อัญญา
พี่อัญญาพี่อัญญาเปิดดิลูกอันนี้ของหนู อันนี้ของใคร
อันนี้ของแฟย่า
ไปอ่ะเอานี้ไปทิ้งก่อนแล้วค่อยมาเปิดนะคะ
มันมันฝงเสือมาเลยเดี๋ยวมันหันน้ำหวาน
เออเออเออ อันนี้กระเป๋าของอัญญานะโมฝากเอามาให้ ฝากแอนใหญ่หรือฟ้าอย่างเนี่ย
ว้าว
ว้าวไหนเหมือนชุดที่แม่ใส่ซื้อให้เลย
สีเดียวกันปะหรือว่าคล้ายกันทรงนี้แต่ว่าคนละสี
คล้ายๆกันเลยเป็นทรงแบบว่าเป็น สวยไหมลูกอัญญาชอบสีฟ้า
เออนะโอ้ยคือซื้อถือว่าขนาดคือเดาถือ
เนี่ย อัญญาชอบสีฟ้า
บ่ได้หูมาก่อนนี่ว่าสอบสีฟ้า
อุ๊ยกระเป๋าถัก อุ๊ยเราก็เอาอันนี้เราไป ไปเที่ยวสีนี้ของแม่
นี่คือเสือทักไปแตะโดนแล้ว ไหนดูสิ
อันนี้ใครจะได้นี่อัญญาได้ไหมหรือว่าไง
แอนยาเพราะว่าเฮาบ่ได้ดอก
อัญญามาลองดิลูก ยังหวังว่าสิได้อยู่หรอ
เฮาบ่ เฮาบ่ต้องไปสง
ไม่ต้องหวังใช่ไหม
เฮาเราไม่ต้องสงสัยหรอก
อ่านี่หนู หนูลองใส่ดิลูก อัญญายังไม่หายนะคะที่เป็น
เออต้องมันต้องใช้เวลานั่นคุ้มเห็นบ่เก๋ๆ
โรคผิวหนังยังไม่หาย ว้าว
มันเท่ดิมอน
อุ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้ <laughs> ขอบคุณค่ะ
ถูกใจไหมใส่คุ้มออกข้างนอกเท่ๆเนาะ
ทำไมมันสวยอย่างนี้ คือกับเขาก็อีหลาเลยนะเนี่ย
มันคือเข้ากับมันแถพอดีเลยเนาะ
เออเนาะ เออ
ว่าทักไว้แต่หลายปีแล้วดิคือแบบว่า ทักว่าเชจะคล้องใส่แล้วแบบ <laughs> พิษไส้
มันผิดไซส์ใช่ไหม
พิษไส้
นี่แล้วก็เลยว่าอัญญาก็เลยได้ละ
ก็เลย ที่จริงอะก็เลยจ้องไปถ่ายแอนยาแต่โดนแล้วคิดว่า
เนี่ย
เออ
อัญญาไปดูไปดูที่กระจกอัญญาจะเห็นตัวเองสวยมากเลย วัน
มาวะ
นี่น้องไฟจ๋าไฟมาเปิดอันนี้สิคะ
สวยไหม เท่เนาะ
ไฟมาเปิดอันนี้สิคะ อุ๊ย อุ๊ย
มากกว่าเนาะเนาะ
ไฟอะ ให้แม่เปิดให้ไหม ว้าว
พอดีเลย
โอโซ ว้าว เทคารีวิสแก
ชอบไหม กระโปรงคือสืบส้มเนี่ย
เนี่ยชอบชอบแต่ไม่แสดงออก
ใส่ไปเที่ยวกันเนี่ยก่อนปองปองแลนด์
ชอบอยู่แต่ไม่แสดงออกแม่รู้อยู่อีหลาขอบคุณค่ะนะโมสิคะ
เขิน
ขอบคุณค่ะ ถือส้งคักเลยถือส้งคักนี่
พอเห็นปุ๊บคิดพ่อมันนะคนแรกเลยเพราะว่าเขากับมัน
เบิ้งเนี้ย เบิ้งเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้ไม่เอาพรุ่งนี้ใส่ไม่ได้นะเพราะว่า
อหย่าง
บักเซอรี่
อ๋อ อันตรายพรุ่งนี้จะพากันไปเก็บเชอรี่นะคะ
อันตราย พรุ่งนี้พรุ่งนี้ยังไม่ได้ใส่นะคะชุดนี้ แล้วก็ยังมีของกินอีกมากมายเลยโอเค ป้า ลูกาชา
เฮ้ย
ลิซ่า โอ้ยแลนเล่น อุ้ย หมู นี่เด็กน้อยสองคนนี่มันทำอะไรกัน พิมพ์ต้องไงค่ะอู้กูเพิ่งรู้ว่ากูเหมือนยายออดขนาดนี้ เพิ่งรู้ว่าเหมือนยายออดขนาดนี้เด็กๆเรียกหลานหลานเรียกยายออด
ลาเรียกยายออด ใช่ไหมพายาอันนี้คือยายออดใช่ไหม
อันนี้คือยายออดยายออด
มาแล้วมาแล้วลูกัสพาน้องมานี่เร็วลูกัส
มาแล้ว แล้ว
ลิซ่ายายออดอยู่ไหนลูกลิซ่า
ลิซ่าไม่ต้องปิดประตูลูก come here
ยายออดอยู่ไหน
Jij ook.
ลิซ่ายายออดอยู่ไหน
Jij ook.
โอ้ย What
Popcorn ice cream.
you like this?
Yes.
Okay ไปเอาอะไรอะลูก And about Lisa and Anya, Lucas. Lisa and Anya.
Ik, ik denk dat, ik weet dat Lisa
Lisa, yeah.
die lekker vindt.
Like this. Waffle. Here. Anya เหรอลูกอันนี้หายเนี่ยโอเค
En Lisa like,
ไหนลิซ่าเอาอันไหนลูก ลิ
Lisa like this.
Lisa like this. Okay. God.
And me like this.
You like this. Okay.
Popcorn.
ลูคัสลงมา ลงมาแล้วก็ไปสวัสดีคุณลุงเร็วๆ
บอกคุณลุงรอก่อนคุณลุง
Scat vent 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 ลูคัส han vil gerne sige สวัสดีครับ ลูคัสเร็วๆ คุณลุงเพิ่งกลับมาถึงบ้านเอาลูคัสไปสวัสดีสิ มันสนใจบ่ล่ะสูเรื่องมันสิไปอยู่อ๋อ นี่แต่มันก็สิลีลาจังหน่อยเนาะ <laughs> หนอ
โอ้ยไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะลูก
ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยนะลูกัสนะอยู่เป็นจริงๆ
Bye.
มา
Okay.
พูดสิ ลูคัส
Mm.
ลูคัสแกแฮสตีนไม่ยิ้ม
You like also
Okay.
อ่าลูกัสนี่ก็คือสะสม หินจะเอากลับบ้าน เอากลับเนเธอร์แลนด์นี่นี่นี่ คักสุดยอดได้ดีที่เดี๋ยวนี้
Yeah, yeah. Hi, Eddie.
<laughs>
Ah, welcome.
Yes, we working.
Uh, yeah.
Another can.
เอาของฝากจากเนเธอร์แลนด์เนี่ยดิ
Dutch peanut butter. Especially for you.
Just for me?
Yes, just for you.
All for you.
Thank you. Thank you very much.
เอาเปิดเลย
เปิดแล้วเดี๋ยวอื
Mm.
ม
เล็กเก
Mm.
มาเล็กกัน
ลองบอกกัน
เว้น from เว้น
อ่ะลองลองลองเอดีลาเชมาได้อุลิมันจะไปวะ
ไปหมด
Nee?
นี่
เว
ลิซ่าบอกเน่
ย
ลิซ่าไม่กลัวเลยนะเนี่ย ไปได้กับทุกคนเลย
ลุงลีกละลูกลุงลีกใจดีเนาะไม่ต้องกลัวหรอกเนาะ
ลิซ่าไม่กลัวเลย
ลุงลีกใจดี
เก่งจังเลย
Ja.
อ่ะเอาจุ๊บสิจุ๊บสิจุ๊บไป
Se, jeg er ikke farlig.
จุ๊บไหม
จุ๊บ
จุ๊บไหม
Ja, jeg er ikke farlig.
เน่ย่านหนวดย่าน
นะ
Nej.
หนวด
No.
No อ่าวันนี้จัดปิ้งย่างจ้าแซ่บบอลูกัส อ่ะ อู้ร้อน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  เป็นยังไงมั่ง Lekker Lekker ไหมลูคัส <laughs>
No.
No, not lekker <laughs>
ลูกกันบ่บ่มากินปลาหมึก
ดีดีพี่อัญญาจะไม่มีคนแย่ง <laughs> อัญญาอัญญามั่งอัญญาชอบ
ลูกัสไม่กินปลาหมึกกินแต่ไส้กรอก
ปลาหมึก
Twee tegelijk kan ik.
โอเค จะได้ไม่มีคนแย่งพี่อัญญานะลูกัสนะโอเค เว้าดู เว้าดูนี่เนาะ
Oh no.
คนอะไรเว้าดูอยู่นะเนี่ย <laughs> พูดมากลูกัส <laughs> เนาะน้องแฟร์ก็อร่อยนะคะ
ถ้าแม่นเว้า ถ้าแม่นเว้ากันหูเรื่องคือสิคักเนาะ
อืม แต่พูดกันไม่รู้เรื่องแค่นั้นแหละพี่น้องวันนี้ก็คือ
ไม่ค่อยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่
ต้องให้แม่แม่แปลภาษา แต่คนที่พูดมากก็คือลูกัสนะลูกัสนี่เก่งมากแล้วพูดพูดเยอะ ทำยังไงเลย <laughs> เอ็ดดี้แซบบอ เอ็ดดี้แซบบอ
Chef you.
แซบอยู่
Ik heb genoeg gegeten.
ปลาแซบบอ
ลูกัสบอกว่าอิ่มแล้วว่ะ
แซบแซบ รายการสองคนนี้ อู้ลูกัสระวังลูกนะ เล่นกันสนุกเลยจ้า คุยกันไม่รู้เรื่องแต่เล่นกันได้นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราอิสานเดนมาร์กอิสานฮอลแลนด์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ